สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มาพูดถึงเรื่องค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมทางศาสนา ที่สมาคมฌกส-อสมจะมีให้สำหรับผู้ถึงแก่กรรมนะครับ แต่ว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีปัญหาจ่ายเงินค่าพวงหรีดไม่ได้เนื่องจากว่ามีเอกสารคือใบมรณบัตรเนี่ย ทางสมาคมไม่ได้รับนะครับ ปัญหาของเดือนธันวาคมนี้ก็มี สี่สิบเจ็ด ราย ก่อนจะไปดูรายชื่อ สี่สิบเจ็ด รายนี้จะให้ดูเงื่อนไขเป็นระเบียบการจ่ายเงินนะครับค่าพวงหรีด และค่าพิธีกรรมทางศาสนานะของสมาคมฌกส-อสมตั้งแต่พ.ศ. สองห้าหกสามนะครับ สมาคมนะก็จะจ่ายค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมทางศาสนาท่านดูข้อสองนะครับ เนื้อหาอย่างอื่นก็เป็นก็เป็นการอ้างระเบียบกฎหมายนะครับสำคัญที่ข้อสองค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมทางศาสนาเมื่อสมาชิกถึงแก่กรรมให้สมาคมจ่ายค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมทางศาสนาให้กับสมาชิกที่ถึงแก่กรรม ในวงเงินนะครับไม่เกินรายละ สองพัน บาท ก็คือสมาคมจ่ายเต็มนะ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ เงินก้อนนี้เนี่ยทายาทก็จะได้รับไปใช่ไหมครับทีนี้ ท่านดูปัญหานะครับที่เกิดขึ้นของเดือนธันวาคมเห็นไหมครับ เดือนธันวาคมเนี่ยสมาคมจะได้รับเอกสารการเสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนสองห้าหกหกใช่ไหมครับ แต่ว่าได้รับแจ้งการเสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่ได้รับเอกสารใบมรณบัตรนะทั้งสิ้นสี่สิบเจ็ดราย แยกเป็นอสมสามสิบสามรายคู่สมรสสิบสามรายและเจ้าที่หนึ่งราย ดังนั้นค่าพวงหรีดก็จะยกไปจ่ายในเดือนที่ได้รับใบมรณบัตรนะครับ ท่านดูนะมีรายชื่อขึ้นเสร็จสรรพนะครับก็จะเริ่มที่อสมก่อน ที่กทมชลบุรีตรังนครพนมนะครับท่านก็ไล่เรียงดูไปนะบุรีรัมย์ปราจีนบุรีปัตตานีนะครับ เพชรบุรีแพร่นะร้อยเอ็ดนะครับระยองศรีสะเกษ สมุทรสาครสระบุรีสุราษฎร์ธานีหนองคายนะครับก็จะไล่ตามตัวอักษรนะครับ หนองบัวลำพูอ่างทองอำนาจเจริญอุตรดิตถ์และก็อุบลราชธานีสามสิบสามรายนะ ต่อด้วยของคู่สมรสนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เชียงใหม่นะครับนครปฐมปราจีนบุรีปัตตานีพิษณุโลกนะครับแพร่ร้อยเอ็ด ราชบุรีศรีสะเกษสตูลอ่างทองอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสมาชิกประเภทเจ้าหน้าที่นะครับก็มีเพียงแค่รายเดียวอยู่ที่ราชบุรีนะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่าจำนวนเงินค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมทางศาสนาจะไม่เยอะ ก็คือได้รายละ สองพัน บาท แต่พอคูณจำนวนผู้เสียชีวิตในแต่ละเดือนซึ่งท่านก็ทราบว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ใกล้แตะพันรายเข้าทุกทีแล้วนะเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ถ้าคูณจำนวนไปก็ไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจนะใส่ใจทั้งเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับแล้วก็เงินค่าพวงหรีดและพิธีกรรมทางศาสนานะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ที่เป็นสมาชิกที่ถึงแก่กรรมทุกคนนะทายาทต้องรับรู้ไว้นะครับข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะท่านสามารถบอกต่อกับพี่น้องอสมคู่สมรสและสมาชิกสมาคมฌกส-อสมได้นะครับขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ